อ่ะคุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นฝันร้ายของผู้บริโภคนะคะเพราะว่าหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเขาหิวข้าวมาก
อืม
ไปสั่งไข่เจียวค่ะร้อนๆกำลังจะราดซอสพริกเนี่ยคือจังหวะที่บีบมาอุ้ยมันมีจุดๆดำๆ
อืม
คุณผู้ชมคิดว่าเป็นอะไรช่วยกันดูเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เนี่ยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่นี่
พริกไทยหรือเปล่า
หรอซอสพริกเขาใส่พริกไทยใช่ไหม เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่ผู้บริโภคท่านหนึ่งเขาเจอนะคะแล้วเขาก็นำเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์คือข้อความเนี่ยบอกว่า พวกเราคือผู้บริโภคก็ว่าจะไม่สั่งนี่นะทำไมเขาแถมมาให้ด้วยหรือว่าเป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านกันแน่นะ
อืม
เออเนี่ยบีบออกมาแล้วสิริรวมทั้งหมดนับได้สี่ตัว
โอ้โห
ทีหลังจะไม่สั่งกินอีกแล้วร้านนี้
คือซอสก็ถุงแค่นี้คุณผู้ชมเจอแมงวันตัวหนึ่งผมว่าก็แย่แล้วนะ
อื ม ใช่
นี่เจอไปสี่ตัว
สี่ตัวค่ะคือคือไม่รู้เขาทานไปหรือยังอะนะพอเจอแบบนี้มันก็น่าสะอิดสะเอียนเหมือนกันนะคะ
น่าน่าจะยังเนี่ยเต็มกล่องเลยเนี่ย
เออก็นำ
คือ กำลังจะกินนะเนาะ
ใช่นะคะมาราแบบนี้ก็นำเรื่องนี้มาโพสต์กันในโลกออนไลน์นะคะทีนี้หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ไปอ่ะคุณผู้ชมงานนี้ชาวเน็ตเขาก็ผวากันไปตามๆกันค่ะบอกว่าโอ้โหครั้งหน้าเนี่ยจะกินซอสก็คงต้องตรวจดูกันให้ดีก่อนนะ
อืม
ไม่เผลอกินอะไรลงไปแบบนี้แล้วก็มาในถุงบางทีมันมองไม่เห็นนะคุณ
ใช่คือต้องราดออกมาถึงจะเห็นอะแล้วถ้าเกิดใครที่กินข้าวแล้วแบบเหมือนกับราดราดราดแล้วก็กินเข้าไปเลยที่ไม่ได้ดูให้ดีๆนะ
อืม ค่ะ ใช่คือชาวเน็ตบางคนเนี่ยเขาถึงบอกว่าโอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วแหวะเหมือนกันนะเพราะว่าอยากจะอาเจียนเลยอ่ะสงสัยเขาจะใช้น้ำจิ้มจากหม้อใหญ่ๆแล้วก็มาใส่แยกๆแบบนี้
ผมว่า ซัดเข้าไปแน่นอน ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเป็นขวดๆอะค่ะมันก็น่าคิดว่าแมลงวันมันจะล่วงลงไปได้ยังไง
ครับแล้วตอนใส่ถุงแยกแบบนี้ไม่เห็นเลยเหรอแล้วถ้า
ค่ะนั่นน่ะสิ
ถ้าถุงแค่นี้มีสี่ตัว
แล้วที่อื่นอะ
ไอ้ที่เหลือมีกี่ตัว
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากบอกถึงร้านค้านะคะว่าอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องของความสะอาดกันหน่อยค่ะ
ครับ